10 มารยาทงามที่ทำผิดที่แล้วดูมารยาททราม อันดับที่ 10 การให้ทิป แน่นอนว่าที่ยุโรปนั้นการทิ้งทิปไว้ให้บ้าง ก็ทำให้พนักงานมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น แต่กำลังใจเหล่านี้ที่ญี่ปุ่นกลับมองว่ามันไม่มีเหตุผลเอาซะเลย พวกเขาสงสัยว่าทำไมเราต้องให้ในสิ่งที่เขาคิดรวมไว้ในค่าบริการแล้ว เขาจึงคิดว่ามันหยาบคายครับ เพราะเงินเหล่านี้คือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการบริการที่เพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เดิมทีแล้วพวกเขาทำงานได้อย่างไม่เต็มที่นั่นเอง อันดับที่ 9 การสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะ จัดว่าเป็นเสียงที่ไม่น่าฟังเท่าไหร่สำหรับเสียงสั่งน้ำมูก ซึ่งในญี่ปุ่นและอีกหลายๆประเทศอย่างอเมริกานั้นเคร่งกับเรื่องนี้เอามากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อห้ามที่ห้ามทำเด็ดขาดเมื่อคุณอยู่ในที่สาธารณะ อันดับที่ 8 การหัวเราะปากกว้าง มันคือหนึ่งในวิธีการแสดงออกของเกือบทุกประเทศ แต่ดูเหมือนว่าการหัวเราะขบขันระดับแม็กซิมัมแบบนี้ไม่ถูกยอมรับในประเทศญี่ปุ่นครับ เพราะพวกเขาจะมองว่าการหัวเราะโดยเปิดปากกว้างและเห็นฟันนั้น เป็นการกระทำที่เหมือนม้าเอาซะมากๆ เหมือนทั้งท่าทางและน้ำเสียง ซึ่งจะถูกมองว่าไม่สุภาพอีกแล้วครับ อันดับที่ 7 การไขว้นิ้ว หากคุณไปทำท่านี้ในเวียดนามแล้วก็นั่นก็หมายถึงว่าคุณกำลังใช้คำหยาบกับเขาอยู่ เพราะการไขว้นิ้วในเวียดนามหมายถึงช่องคลอดนั่นเองครับ ส่วนเขาจะใช้คำว่าอะไรนั้น ไปเวียดนามแล้วลองถามคนแถวนั้นดูก็ได้นะครับ อันดับที่ 6 การไม่ใส่หน้ากากอนามัยขณะที่ป่วย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็แน่นอนว่าคงไม่อยากให้ใครก็ตามเอาความป่วยมาโยนใส่ และเป็นที่รู้กันว่าญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นมันดูไม่แปลกเลยนะครับ หากคิดที่จะใส่หน้ากากอนามัย อาจจะดูเป็นเรื่องแฟชั่นไปบ้าง แต่ที่แน่ๆ พวกเขาทำไปเพราะสุขภาพที่ดีนั่นเองครับ
ยอดเยี่ยม
อันดับที่ 5 การเปิดของขวัญต่อหน้าคนให้สำหรับประเทศในเอเชีย อย่างจีนหรืออินเดีย การเปิดของขวัญต่อหน้าผู้ให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดูไม่มีมารยาทเลยนะครับ เหตุผลก็คือมันเหมือนกับว่านี่คือการสร้างคู่แข่งระหว่างผู้ให้ของขวัญด้วยกันนั่นเอง เพราะทุกคนต่างจะคอยจ้องมองว่าของขวัญของใครจะเหนือกว่ากัน และนี่ถือเป็นภัยร้ายแรงต่อวัฒนธรรมเลยนะครับ อันดับที่ 4 การใช้มือซ้าย บางประเทศการใช้มือซ้ายให้ของขวัญใช้แตะตัวผู้คนหรือ shake hand โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเช็ดตัวนั้นนะครับ ถือเป็นเรื่องที่ไม่นิยมเลยนะครับ เพราะว่าจะไม่มีมารยาทหรือว่าไม่ให้เกียรติกันเลยนะครับ อันดับที่ 3 การผิวปาก สำหรับเฮติ การผิวปากถือเป็นเรื่องไร้มารยาทสำหรับเด็กๆ เพราะในเฮติเด็กควรจะมองเห็นมากกว่าได้ยินในช่วงวัยนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วการนั่งขัดสมาธิและการจ้องตากับผู้ที่อาวุโสกว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ อันดับที่ 2 การตรงต่อเวลา สำหรับชาวอาร์เจนตินาดูเหมือนว่าไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการนัดคุณสามารถ late ได้ อย่างเช่น คุณมีนัดปาร์ตี้กับเพื่อนตอน3 ทุ่ม การไปตรงเวลาจะถือว่าไม่มีมารยาท คุณควรจะสายสักครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง หรือจะสายกว่านั้นก็ยังได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เงียบยอด
อันดับที่ 1 การซุกมือไว้ในกระเป๋ากางเกง จากเหตุการณ์ที่บิลเกตได้เข้าพบประธานาธิบดีปาร์คกึนยอง ในขณะที่เกตเอามือข้างหนึ่ง shake hand ทักทายนั้น มืออีกข้างเขาก็กลับซุกไว้ในกางเกง ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนัก ถึงความไม่เหมาะสมนะครับ เพราะในเกาหลีใต้แล้ว ถือว่าเรื่องนี้เป็นข้อห้ามเลยทีเดียว เพราะหมายถึงการไม่ให้เกียรติกันนั่นเอง